สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคอบอลเต็งนะครับ วันนี้อยู่ด้วยการประจำวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ผมจะลุยกันที่พรีเมียร์ลีก สี่ คู่นะครับ ก็มีคู่ที่น่าสนใจอย่างแมนซิตี้อาร์เซนอลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เป็นคู่สุดท้ายนะครับ เริ่มต้นคู่แรกกันเป็น น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนไบรตันอันดับ สิบเก้า พบกับอันดับ แปด นะครับ ไบรตันต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูก จากสถิติการพบกันแบบ head to head นะครับในฤดูกาลนี้นะครับเจอกันไปในเลกแรกเล่นในบ้านไบรตันเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเจอกันใน แชมเปี้ยนชิพนะครับในปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่ะทางด้านเจ้าบ้านนะครับนอตติ้งแฮมนะครับผลงานช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับอันดับ สิบเก้า แล้วก็ ห้า เกมล่าสุดเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับแพ้มาถึง สี่ จาก ห้า เกมเสมอไปหนึ่งนะครับในเรื่องของการกินราคากินมา สอง จาก ห้า แพ้ลิเวอร์พูลสอง อ่า สามสอง ในนัดล่าสุดนะครับแพ้แมนแมนยูไป สองศูนย์ แพ้แอสตันวิลล่า สองศูนย์ แพ้ลีดยูไนเต็ด สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอกับวูฟมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับโดยการเล่นในบ้านของนอตติงแฮมก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับทำได้เพียงแค่เสมอไป สาม เกม แล้วก็แพ้ไปอีก สอง เกมนะครับ โดยรวมมาดูแบบนี้ผมตีไว้กลางๆแหละสำหรับอันดับ สิบเก้า นะครับแต่ว่าเกมนี้ต้องมาเจอกับทางด้านของไบรตันที่ผลงานตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมนั้นเนี่ยเสมอกันไป ในใน เก้าสิบ นาที แล้วก็ต่อไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็ยังเสมออีกจนต้องยิงจุดโทษนะครับก็เป็นแมนยูที่เฉือนชนะไบรตันไปได้นะครับเจ็ดประตูต่อหกนะครับก็ถือว่าเกมนั้นเนี่ยในเรื่องของการเล่นเนี่ยไบรตันเนี่ยเล่นไม่ได้เป็นรองแมนยูเลยนะครับในเรื่องของเกมบุกเนี่ยครองบอลมากกว่าด้วยซ้ำนะครับก็ถ้ายังฟอร์มแบบนี้นะครับผมมองว่าการที่ต้องมาเจอกับนอตติงแฮมเนี่ยอาจจะไม่ใช่งานยากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูย้อนลงไปอีก ถ้าดู ห้า เกมล่าสุดนะครับ ก็จะมีบอลพรีเมียร์ลีกอยู่อีก สี่ นัดนะครับเป็นการชนะเชลซี สองหนึ่ง นะครับแพ้สเปอร์ สองหนึ่ง ชนะบอร์นมัธ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เสมอเบรนท์ฟอร์ดโดยรวมผมถือว่าอยู่ในโซนดีเลยนะผลงานของไบรตันนะครับถึงแม้จะเป็นการเล่นนอกบ้านเนี่ยก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับชนะไปอีก สาม เสมอไปหนึ่งนะครับโดยรวมถือว่าไบรตันทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยในช่วงนี้นะครับอ่ะสำหรับคู่นี้นะครับในเรื่องของตารางคะแนน นะครับนอตติงแฮม ฟอเรสต์ตอนนี้ก็ยังเป็นทีมหนีตกชั้นอยู่นะครับเหลือเกมเตะอีก หก เกมรวมเกมนี้นะครับก็อยู่อันดับ สิบเก้า มีเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับตามตามหลังเอเวอร์ตันอยู่ หนึ่ง แต้มแล้วก็ มีมากกว่าเซาอยู่ สาม แต้มนะครับอ่าก็ยังถือว่าตอนนี้อยู่ในสุ่มเสี่ยงนะครับถ้าเกมนี้เนี่ยเสมออ่าขออภัยแพ้อีกเนี่ยนะครับก็แต้มเนี่ยก็จะไม่ขยับอีก ทีมอื่นๆก็อย่างเซาเนี่ยก็อาจจะแซงขึ้นไปได้นะครับ อ่ะคู่นี้นะครับราคาต่อรองอยู่ที่เพียงแค่หนึ่งลูกเท่านั้นผมมองว่าไบรตันเกมนี้เนี่ยยิงน่าจะได้อยู่นะครับหนึ่งลูกนะครับลุ้นลูกสองเนี่ยง่ายกว่านะครับง่ายกว่าที่จะต้องมาลุ้นเสมอหรือว่าลุ้นให้ น็อตติงแฮม ฟอเรสต์ ชนะนะครับดูทรงแล้วเกมนี้ไบรตันน่าจะเก็บสามแต้มแต่ลุ้นกันนะครับว่าจะเป็น สองศูนย์ สามศูนย์ หรือ หนึ่งศูนย์ นะครับดังนั้นคู่แรกวันนี้ฟันธงต่อไบรตันนะครับ ต่อด้วยคู่ที่สองนะครับเป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลนะครับอันดับสิบสามพบกับอันดับเจ็ดนะครับเกมนี้ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ครึ่งลูก จากสถิติการพบกันแบบ head to head เลกแรกลิเวอร์พูลชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับก็ในฤดูในฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็เป็นการสลับชนะกันไปคนละหนึ่งเกมนะครับเกมนี้จะกลับมาเล่นในบ้านของเวสต์แฮม โดยเวสต์แฮมตอนนี้เนี่ยผลงานถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะไม่ธรรมดานะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยชนะมาถึงสามจากห้าเสมอไปสองยังไม่แพ้ใครนะครับเกมที่ชนะชนะบอร์นมัธชนะ เค เอ เกนนะครับในบอล คอนเฟอเรนซ์นะครับแล้วก็จะมีเสมออาร์เซนอลนะครับ สองสอง เสมอเกนอีก หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ชนะฟูลแลมมัน หนึ่งศูนย์ นะครับโดยรวมถือว่าอยู่ในโซนใช้ได้เลยนะถ้าผมขอ ตัดโดยเฉพาะในลีกแล้วกันอ่ะถ้าดูกันเฉพาะในลีกนะครับก็มีแพ้นิวคาสเซิลนะครับอยู่เกมนึงนะครับที่เหลือก็ชนะสามเสมอหนึ่งนะครับกินราคามาสี่จากห้าการเล่นในบ้านเนี่ยห้าเกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ก็ยังเป็นเกมที่แพ้นิวคาสเซิลนะฮะ อ่ะดูไปฝั่งทางด้านทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ย ห้าเกมล่าสุดนะครับก็ถือว่าตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วนะครับหลังจากที่แพ้ติดต่อกันมาสามเกมเป็นเกมแพ้บอร์นมัธแพ้มาดริดแล้วก็แพ้แมนซิตี้นะครับสองเกมนี้ผมไม่แปลกใจนะเกมที่เจอกับแมนซิตี้กับมาดริดนะครับแต่บอร์นมัธเกมนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ผลงานก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับหลังจากที่เสมอเชลซีมาได้ ศูนย์ศูนย์ เสมออาร์เซนอลมาได้ สองสอง แล้วก็ชนะลีดไป หกหนึ่ง นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ไป สามประตูต่อสองนะครับแต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะกินราคานะในเกมนั้นล่าสุดนะครับการเล่นนอกบ้านของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากแพ้มาติดต่อกันนะครับก็เป็นเกมที่เสมอกับชนะนั่นแหละนะครับ อ่ะโดยรวมนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผมมองว่า ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็จะได้ในเรื่องของชื่อชั้นนะที่ยังคงดูดีกว่าเวสต์แฮมนะครับเป็น ตรงนี้แหละทำให้ราคาเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ครึ่งลูกนะครับและเกมนี้เนี่ยเล่นในบ้านของเวสต์แฮมแล้วก็ผลงานเวสต์แฮมช่วงหลังทำได้ดีกว่าด้วยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าลิเวอร์พูลที่ เริ่มกลับมาดีตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นเพราะนักเตะเนี่ยหายเจ็บพอสมควรนะครับดีอาร์ช่วงนี้ได้ได้ลงกลับมาลงเล่นนะครับ key man สำคัญอย่างซาร่าเนี่ยก็ยังได้ลงอยู่ดังนั้นเกมนี้ไม่ง่ายนะครับสำหรับเวสต์แฮมบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับถึงแม้จะเป็นการเล่นในบ้านเนี่ยราคาเปิดเพียงแค่ครึ่งลูกเนี่ยนะครับอาจจะมีเฉือนชนะกันได้นะครับในเรื่องของเกมรุกผมก็ยังยกให้ลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับแต่ในเรื่องของเกมรับเนี่ยอาจจะดูด้อยกว่านิดนึงนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับผมมองว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเฉือนได้นะครับจากเกมรุกที่คมกว่านะถ้าไม่เสียประตูนะครับถ้าไม่เสียประตูด้วยนะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยยิงได้เยอะนะครับแต่ก็ เสียประตูเหมือนกันเฉียดฉิวเหมือนกันเกมนี้ต่อครึ่งลูกเนี่ยผมมองว่าอยู่ฝั่งลิเวอร์พูลดีกว่านะครับดังนั้นคู่ที่สองวันนี้ฟันธงต่อลิเวอร์พูล ต่อกันที่คู่ที่สามนะครับคู่ที่สามจะเป็นเชลซีเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับอันดับสิบเอ็ดพบกับอันดับสิบนะครับราคาต่อรองเชลซีต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก จากสถิติการพบกันในเลกแรกเนี่ยนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสามารถยันเชลซีได้ ศูนย์ศูนย์ ในเกมนั้นถือว่าทำได้ ใช้ได้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นการสลับชนะกันไปคนละหนึ่งเกมนะครับในบอลถ้วยก็เป็นเชลซีชนะไป โดยเชลซีตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดนะครับก็ถือว่าเจองานยากด้วยแหละนะครับในห้าเกมนี้เนี่ยเจอมาดริดอยู่สองเกมนะครับก็โดนทั้งไปทั้งกลับนะครับเกมละสองลูกอ่ะผมขอตัดดูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับถ้าตัดดูเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยัง ไม่ค่อยดีนะนะฮะชนะไม่ได้เลยนะครับแพ้ไปถึงอ่าสามจากห้าเกมเสมอไปสองนะครับเกมที่เสมอเสมอลิเวอร์พูลเสมอเอเวอร์ตันนะครับแพ้แอสตันวิลล่าแพ้วูฟแพ้ไบรตันนะครับในเรื่องของการกินราคาไม่ต้องพูดถึงเลยการเล่นในบ้านเนี่ยก็ยังไม่กินราคานะครับแพ้ไปสามเสมอไปสองนะครับ อ่ะเราไปดูฝั่งทางด้านทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ผลงานช่วงนี้เนี่ยก็มองว่าอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีเก็บเสมอมาได้สองเกมจากห้าเกมนะครับเสมอไบรตันเสมอแอสตันนะครับเกมที่แพ้แพ้แมนยูแพ้นิวคาสเซิลแพ้วูฟนะครับซึ่งถือว่าเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเจอเนี่ยก็ไม่ง่ายเหมือนกันต้องมาเจออันดับสามกับสี่อย่างแมนยูกับนิวคาสเซิลผมมองว่าเกมสองเกมเนี้ย มา แพ้แบบนี้ไม่แปลกนะครับแพ้เป็นแค่หนึ่งลูกกับหนึ่งลูกด้วยนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในโซนผลงานใช้ได้นะทางด้านของเบรนท์นะครับถ้าเทียบกับเชลซีจริงๆนะครับอ่ะห้าเกมล่าสุดนอกบ้านก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปอีกสามนะครับแพ้ เอฟ แพ้แมนยูแพ้วูฟนะครับชนะเซาชนะไบรตันนะผมก็ยังมองว่ายังดูดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยราคาต่อรองถือว่าเปิดมาแบบวัดใจเหมือนกันนะครับเชลซีเนี่ยนะถ้าผลงานค่ำคืนวันไหนที่แบบไม่ได้เลยก็คือไม่ได้ทั้งเกมเลยนะครับถ้าจะผีเข้าก็โอเคพลิกมาชนะอะไรก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเล่นในบ้านด้วยแต่เกมนี้ผมมองว่ายากนะครับอยู่ฝั่งทางด้านทีมรองเนี่ยน่าจะทำกำไรได้นะครับลุ้นเสมอง่ายกว่านะครับเกมนี้นะครับสกอร์ที่ผมคาดไว้ผมมองไว้ที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ สอง สอง อะไรประมาณนี้นะครับเบนซ์อาจจะไม่ชนะแต่มองว่าแพ้ยากแน่นอนเกมนี้นะครับ ดังนั้นคู่ที่สามวันนี้ฟันธงรองเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนอาร์เซนอลนะครับอันดับสองพบกับอันดับหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยแมนซิตี้นะครับเป็นทีมที่เปิดราคาต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะครับ เรามาดูคู่นี้กันจากสถิติการพบกันแบบ head to head ในเลกแรกในฤดูกาลนี้นะครับเป็นแมนซิตี้บุกไปชนะอาร์เซนอลได้ถึงบ้านสามประตูต่อหนึ่งนะครับเจอในบอล เอฟ เอ ก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป หนึ่งศูนย์ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง หรือฤดูกาลที่ผ่านมาก็เป็นแมนซิตี้ชนะทั้งไปทั้งกลับนะครับ ห้าศูนย์ กับ สองหนึ่ง นะครับโดยรวมสี่เกมเนี่ยแมนซิตี้ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแมนซิตี้ผลงานตอนนี้นะครับไม่สะดุดมา อยู่ สิบหก เกมแล้วนะครับขอไปไม่สะดุดแพ้นะนะครับก็จะอาจจะมีเสมอบ้างนะครับแต่ไม่แพ้ใครมา สิบหก เกมติดต่อกันนะครับเป็นการเสมอไป สาม แล้วก็ชนะไปถึง สิบสาม เกมนะครับถ้าดู ยี่สิบ เกมล่าสุดก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในการแพ้สเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับ โดย ห้า เกมล่าสุดนะครับของแมนซิตี้เนี่ยก็มีชนะเซาท์แฮมป์ตันในพรีเมียร์ลีก สี่หนึ่ง นะครับชนะบาเยิร์น สามศูนย์ นะครับชนะเลสเตอร์ สามหนึ่ง เสมอบาเยิร์น หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะเชฟฟิลด์นะครับในบอล เอฟ เอ ไป สามประตูต่อศูนย์นะครับเข้าไปรอบชิงชนะเลิศเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีนี้ฟันธงแน่นอนว่าถ้วย เอฟ เอ อยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับอ่าก็แมนเชสเตอร์ทั้งสองทีมอ่ะสำหรับคู่นี้ อ่ะขออภัยสำหรับทางด้านของแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับเพราะว่าในนัดล่าสุดเกมที่เจอกับเชฟฟิลด์เนี่ยแมนซิตี้เนี่ยไม่ได้ส่งเดอะบรอยลงด้วยซ้ำนะครับฮาแลนด์ก็เปลี่ยนตัวออกนะครับเล่นไม่ได้เต็ม เก้าสิบ นาทีก็ถือว่าในเรื่องของการเซฟนักเตะเกมนี้เนี่ยแมนซิตี้เนี่ยตั้งใจเก็บเพื่อที่ต้องมาเจอกับอาร์เซนอลโดยเฉพาะเลยนะครับนักเตะก็ สบายๆนะในเรื่องของความฟิตนะครับในเรื่องของการกินราคา ห้า เกมล่าสุดเสียเพียงแค่เกมเดียวก็คือเกมที่เจอกับเลสเตอร์ยิงไป สามศูนย์ แต่ครึ่งหลังเลสเตอร์ตีตื้นมาได้เป็น สามหนึ่ง ทำให้เสียราคาไปเพราะว่าต่ออยู่ที่ สองจุดห้า นะครับจริงๆโดยรวมยิงถึงนะทางด้านของแมนซิตี้นะผลงานดีมากช่วงนี้นะครับยิ่งการเล่นในบ้านของแมนซิตี้เนี่ยไม่เสมอเลยนะครับชนะมาติดต่อกันเนี่ย ประมาณ สิบ เกมได้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด เกมนะครับไม่เสมอไม่แพ้ใครมา สิบเอ็ด เกมติดต่อกันนะครับถ้าดู ยี่สิบ เกมเนี่ยก็แพ้เป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและก็ในเรื่องของการทำประตูนะครับห้าเกมล่าสุดในบ้านของแมนซิตี้เนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า สาม ลูกนะครับต่อเกมนะก็จะมี สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะครับชนะเลสเตอร์บาเยิร์นลิเวอร์พูลเบิร์นลีย์ลิปซิกนะครับถ้าย้อนลงไปอีกก็เป็นนิวคาสเซิลที่ผลงานอยู่อันดับสามตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะก็ชนะมา สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะอาร์เซนอลในบอล เอฟ เอ มาอีก หนึ่งศูนย์ โดยรวมเนี่ย แมนซิตี้ตอนนี้บอกเลยว่าไร้ที่ติมากๆนะครับต้องมาเจอกับอาร์เซนอลอ่ะอาร์เซนอลผลงานช่วงนี้เนี่ยถือว่า จริงๆอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหโอกาสที่จะคว้าแชมป์เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับในในในสามเกมก่อนหน้านี้นะแต่ว่าสามเกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเลยอาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แม้แต่เกมเดียวเลยในสามเกมนี้นะครับเป็นการเสมอมาทั้งสามเกมติดต่อกันซึ่งถือว่าทำให้แต้มหายไปถึงหกแต้มนะครับจริงๆเกมนี้ควรจะเก็บได้ถึงเก้าแต้มนะครับสามเกมนี้แต่ว่า ทำได้เพียงแค่ สามแต้มเท่านั้นนะครับเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็นำไปก่อน สองหนึ่ง โดนมาตีเสมออีกนะครับนำหมดนะครับเจอกับ เวสต์แฮมเนี่ยก็นำก่อน สองหนึ่ง นะครับก็โดนตีเสมอไป สองสอง แต่แต่ในเกมนั้นล่าสุดเจอกับเซาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลฆ่าไม่ตายจริงๆนะครับโดนนำแต่ก็ตีเสมอกลับมาได้สามประตูต่อสามอย่างเมามันนะถ้าใครดูคู่นี้ผมถือว่าสนุกนะเกมจริงๆเกมนั้นเนี่ยเซาเล่นได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอาร์เซนอลก็ถือว่า เกมนั้นเนี่ยในเรื่องของเกมรุกใช้ได้เลยนะครับแต่ก็จะมีบางจังหวะในเรื่องของเกมรับเนี่ยที่ ละหลวมไปนิดนึงนะครับก็ถือว่า <coughs> ผลงานช่วงนี้อาร์เซนอลค่อนข้างจะ drop ลงก่อนหน้านั้นชนะมาสองเกมนะครับโดยรวมห้าเกมเนี่ยชนะมาสองเสมอมาสองนะครับชนะพาเลซชนะลีด นะครับแล้วก็เสมอที่พูดไปเมื่อกี้นะครับการเล่นนอกบ้านเนี่ยก็ยัง ถือยังถือว่าไม่คงเส้นคงวานะถึงแม้ว่าจะไม่แพ้แต่ว่าการเสมอเนี่ย ไม่ได้เป็นผลดีกับอาร์เซนอลเลยนะครับชนะสองเสมอไปสามชนะฟูลแลมชนะเลสเตอร์นะครับ เสมอสปอร์ติงโปรตุเกสจริงๆเกมนี้นะก็ไม่ควรจะเสมอเหมือนกันนะครับก็เสมอลิเวอร์พูลเสมอเวสต์แฮมนะครับโดยรวมเนี่ยถ้าเทียบกันกับ แมนซิตี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า passion ตอนนี้เนี่ยแมนซิตี้เนี่ยพุ่งเต็มปี๊ดเลยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยในเรื่องในเรื่อง ใจนักเตะนะผมมองว่าก็ต้องใจเสียกันบ้างแหละนะครับหลังจากที่นำคะแนนมา โดดๆเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นแมนซิตี้ที่ถ้าดูในภาพรวมนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยแข่งมากกว่าแมนซิตี้ไปสองเกมนะครับดังนั้นแปลว่าแมนซิตี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเก็บแต้มได้อีกถึงหกแต้มนะครับถ้ามากที่สุดนะได้ถึงหกแต้มแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยต้องมาเจอในสองเกมนี้ของแมนซิตี้ด้วยทำให้มันยิ่งตัดแต้มของอาร์เซนอลเข้าไปอีกนะครับเกมนี้เนี่ยจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยแข่งอยู่สามสิบ สามสิบสามเกมส่วนแมนซิตี้เนี่ยจะแข่งอยู่สามสิบเอ็ดนะครับก็จะต่างกันเพียงแค่สอง สองเกมนะครับถ้าเกมนี้ แมนซิตี้สามารถชนะได้จะมีเจ็ดสิบสามแต้มตามหลังอยู่สองแต้มแล้วก็บวกอีกหกแต้มถ้าแมนซิตี้ชนะทั้งหมดนะครับดังนั้นก็หมายความว่าถ้าแมนซิตี้ชนะไปอีกสามเกมต่อเนื่องเนี่ยก็จะกลับขึ้นมานำอาร์เซนอลไปถึงสี่แต้มนะครับในการแข่งขันที่เท่ากัน นะครับดังนั้นเกมนี้อาร์เซนอลไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะต้อง ที่จะต้องถอดใจนะครับต้องสู้หลังชนฝาเท่านั้นนะครับเพื่อเก็บชัยชนะส่วนแมนซิตี้เนี่ยก็อย่างที่พูดไปนักเตะพร้อมความมั่นใจพร้อมเกมนี้เนี่ยพร้อมที่จะมาใส่สกอร์ในบ้านของอาร์เซนอลเออขออภัยในบ้านของตัวเองเต็มที่เลยนะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ย มองว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีเนี่ยมันดุเดือดแต่ถ้ามองกันจริงๆเนี่ยถ้าให้เลือกเล่นนะครับผมมองว่ายังไงก็เลือกไม่ยากนะครับผมมองว่าเล่นเจ้าบ้านนี้แหละนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับโอกาสเก็บสามแต้มสูงมากๆนะครับผมมองไว้ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในการชนะนะครับในเกมนี้นะของแมนซิตี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอย่างถ้าทำได้ดีที่สุดผมมองว่าอาจจะ ได้เป็นแค่เก็บเสมอนะครับไม่น่าจะชนะแมนซิตี้ได้นะครับแมนซิตี้พร้อมตอนนี้เนี่ยพร้อมทุกระบบพร้อมทุกตำแหน่งนะครับเกมนี้เนี่ย โอกาสไหลสูงนะแมนซิตี้เนี่ยอาจจะชนะได้ถึง สองศูนย์ หรือ สามศูนย์ ได้เลยนะครับดังนั้นคู่ที่สี่วันนี้ฟันธงต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหบอลดุเดือดมากนะครับแต่เตะดึกไปนิดนึงนะครับเริ่มแต่คู่แรกอยู่ตีหนึ่งครึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นตีหนึ่งสิบห้าแล้วก็เป็นตีสองห่างกันไปแค่สิบห้านาทีสามอ่าสามเวลาเลยนะครับจริงๆคู่อื่นๆเนี่ย ก็จะมีทางด้านของลาลิก้านะที่น่าสนใจในวันนี้แต่วันนี้ผมยกพรีเมียร์ลีกมานะครับเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็น ลีกที่ผมมองว่ามันที่สุดแล้วแหละนะครับนักแต่ละทีมเนี่ย ในเรื่องความความสามารถเนี่ยใกล้เคียงกันหมดท้ายชนะหัวก็ไม่แปลกนะครับในพรีเมียร์ลีกนะก็เกมนี้เกมในวันนี้สนุกแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจนะครับผมก็ฝากกด subscribe กดถูกใจช่องคอบอลเต็งกันด้วยนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับสี่คู่ก่อนจากการวันนี้นะครับเริ่มต้นคู่แรกเป็น น็อตติ้งแฮม เจอกับไบรตันคู่นี้ฟันธงต่อไบรตัน คู่ที่สองเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนลิเวอร์พูลคู่นี้ฟันธงต่อลิเวอร์พูล คู่ที่สามเชลซีเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ฟันธงรองเบรนท์ฟอร์ด ส่วนคู่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนอาร์เซนอลคู่นี้ฟันธงต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสี่คู่วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ